ผ้าบนหน้าผากเนี่ยเวลาเขาจะซับคนมีไข้เนี่ยเขาต้องปิดไปถึงขมับเลยเหรอ มันดูแลเขาไม่ใช่เหรอ
ทำไม โอ้โหเขาทำงานทั้งวันนี่เขาหลับบ้างเหอะเนี่ยกี่ซีนมาแล้วพูดกี่คำสกายอ่ะ
เลือกการ์ตูนอ่านที่ดีโอเคตกลงเป็นแฟน
เอาหมายถึงพี่พายหรือน้องปอย <laughs> แกมซุยเลยอ่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บพัวกเรานักแสดงจาก
บ บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับผม
ครับผมผมฟอร์ดทิติพงศ์รับบทเป็นพระพายครับ
ครับและผมพีวัสธรรับบทเป็นสกายครับยังไง
เรามา recap อี พี ที่ผ่านมาก่อนเป็นไงบ้างคุณเศร้าจังเลยอ่ะ
อีพีที่เก้าอย่างที่บอกไปไงว่าทุกคนจะได้เห็นตัวตนของสกายมากขึ้น
อืม
ทุกคนจะเห็นมุมเศร้ามุมเสียใจหรือแม้กระทั่งแบบว่าแผนในใจของน้องสกาย
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เช่นเดียวกันครับอย่างที่บอกว่าทุกคนจะเห็นอีกมุมหนึ่งของพี่พายในมุมที่อบอุ่นขึ้นมุมที่ต้องดูแลใครสักคนอย่างเงี้ยทุกคนเห็นมุมนี้ขึ้นเราไปดูกันดีกว่าครับ
ใช่ ไปครับกับ Reaction อี พี ที่
ครับผม ก็โทรมาลางานไงพ่อ นี่พ่อแก่คุณฟังภาษาคนไม่เข้าใจแล้วเหรอครับผมป่วยพ่อ
เอ๊ะ ป่วยหรือมาดูแลคนป่วย
อะไรนะพ่อ ไม่เชื่อเหรอครับ คุณก็ดูเหมือนไม่สบายจริงนะ
อืม
อย่าเพิ่งงอนสิพ่อ ไอ้ขมเนี่ยนะมันเหมือนอาฟอสไม่เคยเอาความดีของพ่อมาใช้หรอก นี่อาฟอส เมื่อกี้มี mention ถึงอาฟอส
อ่ะฟอร์คือใคร
ซึ่งอาฟอสเนี่ยก็คือน้องชายพ่อเป็นอาที่เลี้ยงพี่พายมา เมื่อคืนก่อนพี่ทั้งคืนเลยนะ พอใช้เสร็จแล้วก็ผลักสายไล่ส่งเลยเหรอครับ โอ้ยคุณจะผลักใส่ได้ส่งทำไม
ผมไม่ได้ ไหนใครผลักใสและอยากแซวมากว่าผ้าบนหน้าผากเนี่ยเวลาเขาจะเหมือนซับคนมีไข้เนี่ยเขาต้องปิดไปถึงขมับเลยเหรอ
ไม่ก็จะได้แบบซับความร้อนไปให้หมดไง
อ่าไม่จะถือว่าแบบเพราะว่าพี่พายปกติคือไม่ค่อยได้ดูแลใคร
ไม่ค่อยดูแลคนก็ก็ make sense ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ใช่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วเลยมาเป็นแบบนี้
พี่จะไม่ให้อะไรมาทำร้ายสกายได้ ใจเย็นนะ อืมใจเย็นนะสกาย
อืมสกายในจอจ้ะ
ไม่เป็นไร หลงลืม เด็กอะไรนะ ขี้ยั่วชะมัดเลยอะ ขี้ว่าชะมัดเลย
ร้ายเหมือนกันนะไปไปยั่วเขากลับเนี่ย
ผมต้องไปส่งงานอ่ะ เป็นเย็น ใจอ่อนเลยดิใจอ่อนยัง
ไม่เอาจริงไม่แต่แต่พูดตรงๆก็คือเขาชอบคือลึกๆคือสกายชอบอยู่แล้วที่แบบพี่พายมาจีบ
เกิดอะไร ใช่นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าสกายชอบแต่แค่มีกำแพงเนาะ
ใช่เพราะกลัวไง
อันเนี้ยตอนตั้งคือคือแบบฟุกนะแล้วพี่บอกว่าชอบนี่ตั้งนี้เลย เฮ้ยพี่ชาญ
เอ้
สภาพอากาศกันเข้ามา
ยโอ
เล่ท่อ้ไม่เบา
เยอะเลยนะคะ ดูเหมือนกับว่ากรุงเทพเนี่ยจะมีฝน
อยากหล่ออยากหล่อ
อะไรนะ
ตกหลาย
ทุกคน
อันนี้คือพี่ที่เป็นตากล้อง behind the scene ที่ถ่ายวิดีโอคือคนเนี้ยคลิป
อืม
behind ทุกคลิปมาจากฝีมือคนนี้
ใช่ครับคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหลังเลนเหตุการณ์ที่อยู่ในกองรวมถึงคลิปที่เราถ่ายกันอยู่ด้วยก็
ใช่ ทุกครั้งทุกงานจะมาจากคนนี้
ทุกครั้ง เป็นพี่ฉัตรและพี่ๆทีมงานคนอื่นด้วย
และเรียง footage และตัดเองด้วย
ใช่เก่งไหม
สุดยอดคนนี้ number one
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าครับ
ขึ้นหน้าพี่ฉัตรครับ
นี่ขึ้นหน้าพี่ฉัตรฝากพี่ฉัตรด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆทีมงานคนอื่น
อ่าใช่ครับจริงมีพี่เชอร์พี่เจนด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ครับ พี่เชอรี่ครับก็เด้งหน้าขึ้นมาปุ๊บนี่คือสองคน
<laughs> เอาพี่เจนครับ
ใช่ครับ
ไปไปต่อไปต่อเดี๋ยวโดนด่า
ไปต่อครับ
แอบมองเขาทำไม แอบหลับด้วยซ้ำ
เอ้ ยกูจะมันปั่นไส้จัง หมั่นไส้สกายจังอะ เขาก็แอบดูอยู่นะ
มีใจก็บอกไม่ใช่แค่แอบดู เดี๋ยวพี่ช่วย โอ้ฝันร้ายอีกแล้วว่า
หนูฝันร้ายเก่งอะไรขนาดนั้นลูก
ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยว มาดูแลเขาไม่ใช่เหรอ
ทำไม โอ้โหเขาทำงานทั้งวันให้เขาหลับบ้างเถอะตัวเองนอนทั้งวัน เอา เนี่ยกี่ซีนมาแล้วพูดกี่คำสกายอะ ฮะ พูดกี่คำสกายอะ พี่พายพูดไปกี่ประโยคแล้วไม่รู้
ก็สีมันป่วยไง <laughs> น้องป่วยอยู่อย่าว่าน้องน่ะน่ะเห็นไหม
เออ
ก็คือไม่ใช่คนใจร้ายก็ต้องดูด้วยว่าแบบเอ้ยหลับตาปีเชียว
น่ารักจัง ตุปิ
ตุปีตุปี
เนี่ยปลอมปลอมละเมอปลอมละเมอ
พอกลับมาดูตัวเองเนี่ยสกายเธอมีความแซ่บนะเธอมีความแกร้ายนะ
แกมันก็ร้ายนะ
แกร้ายเบาๆนะ
ตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องการมีแค่ มีบอกเบอร์พี่
ไม่บอกเออพี่
รับสายพี่บ้าง
รับสายพี่บ้าง
บางครั้งก็ตอบข้อความ
ตอบข้อความ
เจอหน้าแล้วไม่หนี
ไม่หนี
และที่สำคัญเลยนะ ยอมให้พี่จีบนะครับ
ไม่แค่นี้ละมั้งขนาดเนี้ย
เห็นไหม ไม่ยากเลย
แค่ห้าข้อ
ความหมายคือเปิดโอกาสให้พี่จีบหน่อยความหมายก็คืออย่างนี้ เยี่ยมแค่นี้เอง วันนี้เห็นแก่สกายไม่สบายนะ พี่จะยอมถอยแค่นี้ก่อน แต่อย่าคิดว่าผมหน้าพี่ยอมลุกแค่นี้ พี่ลืมบอก พี่ซื้อของกินให้ในตู้เย็นอย่าลืมอุ่นกินนะครับ พักผ่อนให้หายดีก่อนนะครับ กางเกงเขียวผมชอบมากเลยนะ
อ่ะจีบติดจีบติดแล้วเดินเข้าห้องมา ย้ายสัมมโนครัวมาเลยอันนี้จีบติด
อุ้ย
ผมไม่ชอบติดค้างใครอ่ะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับข้าวนะครับ
เออไล่เลยได้ซ้ำ น่ารักอะพี่พีท เออน่ารักจัง
อยากตบมือให้กับตอนนี้ คือได้เห็นพี่พายทำงานสักทีหลังจากที่ผ่านมาเห็นเข้ามาที่โต๊ะแล้วก็ลุก คือที่ผ่านมามันจะเห็นมาที่ออฟฟิศแล้วก็แบบลุกสักพักหนึ่งไปซื้อดอกไม้นะ สักพักหนึ่งผมไปแล้วนะ จ้า อย่าบอกนะว่าจะไป
เพื่อนที่โดนบล็อกหรือยัง
เอ้ย
อืม คิดถึงจัง
วันนี้วันลาสเชียร์กูว่าจะเข้าไปผูกข้อมือรุ่นน้องที่คณะสักหน่อย มึงจะไปไหมล่ะ
แล้ว ไอ้ลาเทียมึงเนี่ยคืออะไรวะ
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง
อ่ะอธิบายหน่อยว่าทำไม พี่พายถึงไม่รู้จักรัสเซีย
ก็มันเป็นประเพณีของคณะคุณ ผมจบจากปริญญาตรีปริญญาโทจากอังกฤษมา ผมไม่รู้จัก
อืมอ่า
ผมก็เลยไม่รู้จักว่ารัสเซียคืออะไร
โอเค
<laughs> จะนานที่สุดว่ะชอบอ่ะ เออ
เฮ้ยกล่องพยาบาลอยู่ไหนมีน้องเป็นลม เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเอาให้ เร็วเร็วเร็ว มีอะไรให้ช่วยไหม มึงนั่งเงียบๆไปเลย ครับ
โดนดุอ่ะ
โอ้ยหนูไม่สบายอ่ะหนูต้องพักดิลูกหืม
ถ้ามึงขยับจากตรงนี้เมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ เข้าใจปะ
ครั้งแรกเลยนะที่โดนเพื่อนดุขนาดเนี้ย
คือดูนั่งจ้าจ่องจ้ะ อ๋อ น้องไข้ขึ้นเหรอ
อ่อนหน่อยกาย
เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีนที่ชอบมากนะ
อันนี้ก็ชั่วโมงก็จบงานแล้ว ใช่ ก็คืออันเนี้ยเล่าก่อนว่าเพราะว่าสกายยังไม่หายดี
มึงต้องอยู่ให้ได้จนจบงานดิวะ
แต่ก็ฝืนฝืนน่ะอยากมาดูน้องๆ จนตัวเองมาป่วยอีกรอบหนึ่ง
ฝึกนอนอีกแล้วนะครับ พี่พาย
อืม
ดีใจจัง ยอมแยกชื่อพี่ด้วย
เฮ้ย เพลงพี่มาก่อน
กว่าจะเลิกตั้งหลายชั่วโมง ไม่งั้นพี่พากลับหอนะครับ
อืมชอบเพลงตัวเองจัง <laughs> คือชอบ intro เพลงตัวเองตั้งแต่ได้ยินครั้งแรกแล้วอะ เพลงไปเถอะ
พี่อาจจะดูกะล่อน
อ่ะ
ดูเจ้าชู้
อ่ะ
ลมเพลมพัดไปเรื่อย
ก็ใช่ไง
แต่พี่พูดว่า พี่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เป็นเรื่องจริงนะ
อืม
บอกรักเหรอ มาบอกรักทางอ้อมเหรอ
คือซีนนี้อย่างที่บอกเป็นซีนที่ชอบมากๆหนึ่งซีนเหมือนกันมันอบอุ่นอะ
ขอบคุณนะครับ ที่มาหาผม
ไปแอบจุ๊บ <laughs> โดนแซวพี่เบนแซวหนักมากไปจุ๊บหน้าผากก็ต้องไป
ใช่จุ๊บทำไมก่อน
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเออถ้าเป็นเราเราอยากอยากจุ๊บ
ไอ้พายเอ้ย
ก็เลยจุ๊บเพราะรู้สึกว่าพี่อภัยคงเอ็นดูน้องมากขนาดนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยตาไม่เคยแพ้ใครเท่านี้มาก่อนเลยว่ะ
คือจริงๆอะงานรัสเซียมันมีคนนอกเข้ามาเยอะเป็นรุ่นพี่ที่จบแล้วเข้ามาอย่างเช่นพี่พายุอย่างเงี้ย
อืม อืม
สีผ้าพันคอมันต่างแยกปีใช่ไหมสีน้ำตาลคือปีสองเนี่ยสีเขียวปีหนึ่งเนี่ย
อือฮึ ใช่ สายตาดูแบบ ดูดูละมุนขึ้นนะ
ก็เขา in love อยู่
เออส่งหวานนี่ด้วย
เด็กมันใจอ่อนแล้วก็เงี้ย
ใครบอกว่าใจอ่อน
พี่ยังไม่กลับอีกเหรอ
เสียง
นอน
เสียงแจ๋วเลยนะ นอนทับอกเขามาทั้งคืนเสียงแจ๋วนะ
ก็หายดีแล้วก็กลับไปทำงานไง
ดีใจเหรอครับ ดีใจก็แสดงออกมานะ นี่ไง
พี่พาย ผมดีใจที่สุดเลยอะ รู้สึกดีจัง
เด็กอะไรเนี่ย ร้ายกาจจริง
อืมเราเปิดมาแซบแต่ในในเรื่องเราละมุนต้นกันอยู่นะ
อืม
อ้าว
ไม่รู้ใจพี่เลยนะ
เชอรี่บอมอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
คนเริ่มอดทนต่อสิวะ ก็อดทนอยู่ว่าจะไม่ทำอะไร น่านอน
ไม่ คือคิวที่ถ่ายอันเนี้ยจำได้ว่าเป็นวันที่ถ่ายซีนนอนเยอะมากถ่ายซีนนอนแทบจะทั้งวันพี่เนี่ยบอกว่านอนนอนเลย ก็คือหลับหลับจริงๆหลับไปจริงๆหลับจนแบบว่าได้ยินเสียงว่าคัดค่อยตื่น
เชื่อ
ยังไง ห้ามได้ไหมห้ามใจได้ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ
เขาเป็นคนดีอยู่ เขาให้เกียรติคุณนะเนี่ย เขาโคตรให้เกียรติคุณเลยเนี่ยอุ้ยตื่นแล้วเหรอ
อันนี้ถือว่าแบบพิชิตใจตัวเองป่ะ
ตื่นแล้ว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 อย่าอย่าเขาอย่าอย่า
พี่พาย พี่จะปล้ำผมเหรอ
เอาจริงถ้าเกิดตัวเองเจอคำพูดนี้ก็คือหมดฟิลนะ
จริง ยืมน้ำหน่อยนะพี่ยืมห้องน้ำหน่อยนะ
เอาไปแล้วไปทำอะไรในห้องน้ำ
ก็คือ ไปขัดห้องน้ำต่อ คือไม่ไหวแล้วไงไปขอไปขัดห้องน้ำก่อน ไปยืมห้องน้ำหน่อยนะ
กลายเป็นบ้าไปแล้วอะที่กินไม่อยากให้พี่เขา
น่ารักอ่ะ โอ้ยดีไม่ไหวชอบ พี่อยากพาเรามาเดท ชอบที่นี่ไหม
พี่พายุเคยพาผมกับเลมากินข้าวที่นี่แล้ว
อะไรวะ นี่พี่โดนตัดหน้าเหรอเนี่ย
โอ้ยแล้วมันน้อยใจ
คุณพายสวัสดีค่ะไม่เจอกันนาน
อ่าเปิดตัว
มา
เลยวันนี้มา
แล้ว
แล้ว
ทานข้าวเหรอคะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาทานข้าวกับ
กับใคร
แล้วคุณนัทสื่อเหรอครับ วันนี้วันหยุดนี่ เขามองให้รู้ว่าคือใคร คือเขาไม่ได้เคยมีอะไรกันนะเขาแค่รู้จักกัน
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
อืม
ทุกคนจะเข้าใจผิด
อืม ยังไม่ได้ถามเลย
ใช่
แก้ตัวเหรอ
คนเมื่อกี้สวยจัง
น่ะ
เหมาะสมกับพี่เลย
น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าละ
คนนั้นนะเพื่อนพี่อย่าเพิ่งเข้าใจพี่ผิด งั้นนั่งฟังเฉยแล้วกัน
อีกแล้ว
ตั้งแต่ที่กอดน้องสกายไปอ่ะ
ธรรมชาติไงมันต้องกิน
พี่ไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะ
อืมเห็นไหม
อย่างน้อยๆนะ สองเดือนที่ผ่านมาพี่ก็ไม่เจอใครเลยนะ
อื
อ
มื เชื่อใจพี่หน่อยนะ
มกลายเป็นกลายเป็นต้าแมวเหรอต้าแมวตัวเล็ก
สารภาพเลยเนี่ย อีกหน่อยถ้าเราเป็นแฟนกัน ต่อให้พี่งอนให้ตาย น้องสกายก็ไม่ง้อพี่แน่เลยอ่ะ
อืมใช้ลูกอ้อน อ่ะแล้วก็ปล่อยเขาเข้าห้อง
แหมคุณก็มีใจไม่ต้องพูด ไปไหม
ไม่ห้ามพี่แล้วเหรอครับ
ผมพูดพี่ก็ไม่ฟังอยู่ดีอะ
เธอมันลายหนักพี่พาย นะ
เอ้ย
นะ
หวานจัง มันน่าจะหวานกว่านี้นะถ้ามีไอเสื้อตัวนี้กั้น
น้ำยาปรับผ้านุ่มมั่งที่หวานน่ะ ชอบ ชอบ
พี่ว่าพี่ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า เสื้อฉันมัน
อึดอัด
พี่ยืมเสื้อหน่อยนะ
ชอบ
อืม
ชอบอ่ะ
เด็กถาปัด วัดสั้น
แล้วดูกางเกง
ทำไร
ก็ ทำงานไง พี่ทำอะไรอ่ะ
เหมือนไหม
เหมือนไหม สิ่งนี้ไงที่เมย์พูดในงาน
เหมือนอะไรครับ
สายลมไง
ว่าชอบ ยิ้มทำไม
ผมเห็นได้ขีดสามขีด แล้วพี่มาว่ากระดาษผมทำไมเนี่ย
แต่มันคือวาดไม่ได้จริงนะแบบอีสายลมเนี่ยมันยากยาก
อ่ะอันนี้คือสุดฝีมือใช่ไหมบนบนมือเนี่ย
สุดฝีมือละ ได้แค่นี้แหละ
เฮ้ย
เอาละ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 
เธอจะเขียนให้กลับเหรออย่าบอกนะ นี่ นี่ฝีมือตัวจริงกระทิงแดงดูนี่
ครับเก่งครับ
นี่
เก่งครับอื
ว่าสวยขึ้นเยอะเนี่ย
ม
ก็ผมเป็นเด็กสถาปัตย์นะ
เออถ้า ถ้าวาดไม่สวยเดี๋ยวรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ครับ พี่อ่ะ
อ่ะ
ก็เป็นเจ้าของในแค่ตัวพี่เท่านั้นแหละ
อ้าว
นี่คิดว่าสำคัญ <laughs> จนต้องอ่านการ์ตูนแล้วอะห้องไม่กลับงงบ้านช่องไม่กลับละ
ไม่มีละมั้งบ้านอะ เลือกการ์ตูนอ่านที่ดีโอเคตกลงเป็นแฟน
เอาไปถึงพี่พายหรือน้องฟอร์ด
พี่พาย
พี่เนี่ยเป็นพี่ชายคนโต มีน้องชายหนึ่งคนน้องสาวหนึ่งคน
อืม
น้องชายเนี่ยอยู่ปีสามส่วนน้องสาวเนี่ยเพิ่งขึ้นปีหนึ่งไอ้สองคนนี้นะนิสัยเหมือนกันเปียบ เอาไว้เราว่างเนี่ย พี่พาไปเจอสองคนนั้นนะ
อืม
หุย โอเค เขาตกลงแล้วแหละพูดขนาดเนี้ย เนาะว่าไงสกาย
รับน้องกับพี่
อันนี้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ใจอ่อนมาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ลืมคำว่าเหงาไปเลย ผมไม่ได้เหงา
อืม
สักหน่อย
แต่อย่างที่เรานี่คิดว่าชอบมาตั้งนาน
กินข้าวเถอะ หิวแย่แล้ว
อืม
แต่แค่แบบกำแพงกำแพงมันสูงมาหน่อยมันเลยรู้สึก
พี่พาย
ใช่
ว่า เดี๋ยวจะกินคำแรกโดนเรียกก็จะกินละ
พี่พายเลิกเรียกผมว่าน้องสกายได้ไหม
แล้วต้องเรียกว่าอะไร
ทำไมอ่ะ นี่คือความในใจนะ
สกายก็ได้
ฟังดีๆ
กายเฉยๆก็ได้
เพราะว่า
ขอแค่ไม่มีคำว่าน้องอะ
เพราะว่า
ผมก็ตอแหล
Bravo
นี่
เอ็ม วีพี
แค่
เน่
เออเออเออจะทำอะไรจะทำอะไร
เน่
ได้ครับ
สกายครับสกายครับ <laughs> แก้มตุยเลยอ่ะ ไม่ชุบตกใจมัน
เอาไว้สกายพร้อมก่อนนะ
ก็ตกใจว่ากินข้าวอยู่ก็จะจุบกันทำไม
อ่ะ กินข้าวกันต่อเถอะ
หุย อ่อยแรงอยู่นะอันเนี้ยคือใจหายอร่อยกว่าที่ร้านเยอะเลย
มือนี้ ใจมันจะตุ่ม ใจมันจะตุ่มเลยแกหรือว่าจะจุบจริง ยิ้มยิ้ม
พี่ดูแลสกายอย่างดี ให้กับต้องมองคืน คนใช้ชัด
คนใจชัด
พี่ไม้ใช้เองอะช่วยไม่ได้
ดุยนี่เริ่มเริ่มแล้ว
ๆเออ
นี่คือตัวตนที่แท้จริงของสกายค่ะ
ตานี้พี่ยอมไม่ก่อนแล้วกัน
จะตานี่หรือว่าตาไหนอ่ะผมว่าเป็นฝ่ายชนะต่างหาก รับคาบไหมรับคาบไหม
ทำไงได้วะ แพ้แล้วนี่
แพ้ไปแล้วดิ คุณมันข้างรักคุณพระพาย เนี่ย แอบมองเขาอะเราอะ อ๋อสิ่งนี้
การรักษาคนไข้นี่ไง
คือการดูแลผู้สูงอายุ คนแก่เรา
เช็ดตัวก็แล้ว เสื้อก็เปลี่ยนให้แล้ว
เป็นที่พีชจะทำไงต่อ ถ้าเป็นที่พีช
เช็ดตัว
เขาบอกเขาทำหมดแล้ว
ไม่มันต้องเช็ดตัวเรื่อยๆเช็ดเรื่อย
พี่ต้องทำไงเนี่ย เราถึงจะดีขึ้น
นี่ช่วงยังไข้หนักๆกันเลยอะ
ๆอืม
ง่ายกว่าตอนทำงานก็ดีคุณ
แต่ว่ากับเรื่องงานแกไม่เครียดนะบอกแกว่าเรื่องงานง่ายเลย easy
อืม
ไม่พาไปโรงพยาบาลแล้ว รวยก็รวยเนาะ
อืม เขาอยากสร้าง moment ไง อ่ะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
นี่ คุณก็จดไว้หมด Recap กันสักนิดหลังจบ อี พี
รู้สึกเป็นตอนที่ mood ดูแบบดูน่ารัก
อืม
ใช้คำว่าน่ารักได้เลย เพราะว่าแบบพี่พายเริ่มจีบสกายติดเราด้วยแหละ
อี พี นี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ที่ชอบ มันมันเห็นว่าสกายใจอ่อนแล้ว
อืม
แล้วก็เห็นมุมน่ารักของทั้งสองคนอะไรเงี้ย
อืม
คือมันไม่มีซีนเศร้านะ แต่เมื่อกี้ที่เหมือนจะน้ำตาคลอเพราะแค่รู้สึกว่าอบอุ่นจังอะไรเงี้ยไอซีนตรงที่บอกว่าผมบอกว่าซีนนั้นคือซีนที่ผมชอบมากคือซีนที่สกายยิ้มกับพี่พายแล้วถามว่าถ้ามีความสุขก็แสดงออกมาซีนนั้นคือซีนที่ผมแบบ
ใช่ใช่ แล้วก็ยิ้มให้เหรอ
ใช่ มันคือซีนที่แบบมันคือครั้งแรกที่สกายแบบพูดกับพี่พายแบบเต็มแบบตอนหน้าต่อตาแบบมีสติ
อืม
เต็มๆว่าเออผมมีความสุขมาก ก่อนจากกันไป
ครับผม
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเรามี
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแทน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 ลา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 
ทันทั นทันทัน ทันทันทั น อธิบายกติกาครับคุณวสุธร
นี่ก็คือเป็นโปสการ์ด
โปสการ์ดครับผม
บรรยากาศรัก เดอะซีรีส์ครับ
อ่า
ซึ่งเราเนี่ยจะแจกทุกครั้ง
อ่า
ที่มีคลิป reaction ใหม่ออกมา
กติกาง่ายๆครับเพียงคุณคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้
ใช่ครับ
ว่าคุณชอบซีนไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวเราจะเลือกผู้โชคดีอ่าเพราะอะไร
เพราะอะไรด้วย
แล้วเราจะเลือกผู้โชคดีสองท่านนะครับแล้วเราจะเขียนข้อความเล็กๆน้อยๆอ่านะครับผม
ใช่ สองท่าน ไว้ข้างหลัง ฝากบรรยากาศรัก เดอะซีรีส์ก็เดินทางมาเรียกว่าใกล้จะท้ายเรื่องแล้ว
ใช่
อืม
เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ของพี่พายน้องสกายแล้ว
อือฮึสามารถรับชมได้นะครับ ทุกวันพฤหัสเวลา ห้าทุ่มตรงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผม
ครับผมและชมย้อนหลังแบบ uncut นะครับ ที่ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ครับ หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
ใช่ครับ รวมถึงเพลงของพวกเราด้วยทั้ง สาม เพลงเลยมีเพลง Love in the Air My Strongest Love แล้วก็ Never Say นั่นครับ ก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลย รวมถึงสามารถดู เอ็ม วี ได้ด้วยที่ YouTube MeMindY Music ครับ
ใช่ และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของเราทั้ง สี่ คน
อือฮึ
รวมถึงบรรยากาศและซีรีส์ได้ที่ทุกช่องทางของ MeMindY Official เลยครับ
อื้อหือ
และสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด
กด subscribe แล้วก็กด
Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊ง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 นะครับผมเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของพวกเราดีกว่าเนาะ
เรียกว่าทุกคอนเทนต์ทุกคลิปใหม่ๆที่ออนแอร์ด้วย
ครับผมและสำหรับวันนี้มาต้องยอมแพ้เพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ